ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าถ้ากลับมาที่บ้านเราเนี่ยปัจจัยเรื่องของการเมืองก็จะยังเป็นที่จับตามองนะคะเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นร้อนทางการเมืองเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามาดูในมิติของเศรษฐกิจกันนะคะมุมมองของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่จะส่งผลอย่างไรต่อภาพเศรษฐกิจแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะพูดคุยพร้อมกันค่ะกับทางด้านของคุณปราณิดาศยามานนท์นะคะผู้อำนวยการฝ่าย Industry Analysis ของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC นะคะสวัสดีค่ะคุณปราณิดาคะ
ค่ะ
คุณปราณิดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณปราณิดาครับมีหลากหลายนโยบายนะครับเช่นการแก้ไขการผูกขาดแต่ว่าหลายคนอยากถามแบบนี้ครับเรื่องนโยบายการปรับขึ้นราคาค่าแรงขั้นต่ำนะครับจากสามร้อยกว่าบาทในแต่ละพื้นที่สู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสิ่งนี้จะผลกระทบจะส่งผลกระทบอะไรต่อ sector ใดเป็นพิเศษบ้างครับคุณปราณิดาครับ
ค่ะ เออ แน่นอนนะคะ ในเรื่องของนโยบายค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็คงยังเป็นประเด็นที่ผู้ประกอบการเนี่ยมีความกังวลอยู่ค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นในสภาวะที่ต้นทุนด้านอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งในการประเมินผลกระทบในเรื่องนี้เนี่ยก็เราก็คงต้องดูในหลายๆมิตินะคะ ในมิติแรกเนี่ยก็คือเราก็จะดูจากสัดส่วนการพึ่งพาแรงงานขั้นพื้นฐานของแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ รูปสไลด์นะคะทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเอ่ออันนี้คือจะเป็นกราฟแกนนอนเนี่ยจะเป็นสัดส่วนของการจ้างงาน ที่ได้รับค่าแรงต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าในส่วนของกลุ่มธุรกิจที่ดูเหมือนว่าน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะคะ ก็คือจะเป็นธุรกิจพวกกลุ่มธุรกิจเกษตรนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการจ้างงานของแรงงานขั้นพื้นฐานเนี่ยสูงถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประเภทพวกรับเหมาก่อสร้างค้าปลีกนะคะ รวมถึงภาคการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารสิ่งทอต่างๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเรามาดูนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจเหล่านี้จะพึ่งพาแรงงานขั้นพื้นฐานค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าในแง่ผลกระทบต่อผลประกอบการเนี่ยยังคงต้องดูในเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสัดส่วนของต้นทุนแรงงานต่อต้นทุนโดยรวมด้วยนะคะ ถ้าดูกราฟจากแกนตั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าสัดส่วนของต้นทุนแรงงานต่อต้นทุนรวมเนี่ย อย่างในบางอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีสัดส่วนการจ้างแรงงานขั้นพื้นฐานค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าดูในแง่ของต้นทุนแรงงานโดยเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะทำให้ผลกระทบก็อาจจะน้อยกว่าในกลุ่มที่อยู่กล่องสีแดงๆด้านบนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูนะคะ ในแง่ของความรุนแรงของผลกระทบของเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูในเรื่องของปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะคะ ก็ถ้าผลกระทบมันอาจจะมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่มีการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ ซึ่งจากในกราฟที่โชว์เมื่อสักครู่เนี่ย คือเรายังไม่ได้ รวมถึงในส่วนที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะซึ่งกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจเนี่ยเผชิญกับในเรื่องของปัญหาขาดแคลนแรงงานแล้วด้วยเนี่ยก็ก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะต้องจ่ายค่าแรงที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเพื่อที่จะดึงดูดให้แรงงานเนี่ยกลับเข้ามาทำงานนะคะซึ่งในส่วนนี้ตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือเป็นในส่วนของธุรกิจอย่างรับเหมาก่อสร้างนะคะในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มรับเหมาเนี่ยจะมีสัดส่วนของแรงงานไทยอยู่ที่ราวๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานขั้นพื้นฐานทั้งหมดนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของแรงงานต่างด้าวซึ่งในส่วนของแรงงานไทยเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับค่าแรงขั้นต่ำเอ่อในอื่นหมายถึงว่าค่าแรงที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เอ่อในภาคก่อสร้างเราเองก็มีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยผู้ประกอบการก็จะยิ่งมีภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะทั้งทั้งในส่วนของค่าแรงของแรงงานต่างด้าวที่ต้องขึ้นแล้วก็ยังมีในเรื่องของค่าแรงปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองนะคะในเรื่องของค่าแรงก็คือว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเรามองว่ามันไม่ใช่แค่ตัวของค่าแรงขั้นต่ำอย่างเดียวนะคะมันก็อาจจะ
อืม
ผลักดันให้แรงงานกลุ่มอื่นๆเนี่ยมีการขยับขึ้นค่าแรงตามไปด้วยนะคะ
อืม
อันนี้อยากให้เห็นภาพขึ้นมาชัดนิดนึงนะคะอันนี้เป็นข้อมูลของอัตราค่าจ้างของแรงงานฝีมือระดับหนึ่งนะคะอันนี้เป็นกราฟทางขวามือนะคะอันนี้คือเราดึงมาเฉพาะบางกลุ่มอาชีพนะคะซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าในกลุ่มของค่าจ้างของแรงงานระดับเอ่อกึ่งมีฝีมือระดับหนึ่งตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยจ่ายอยู่ที่ราวๆประมาณสี่ร้อยห้าสิบหรือไม่ก็อาจจะสูงกว่าสี่ร้อยห้าสิบไม่ได้เยอะมากนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของช่างสีหรือช่างปูกระเบื้องนะคะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยหกสิบห้านะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยปรับขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะคะก็จะเห็นได้ว่าแกปตรงนี้มันก็จะอยู่ค่อนข้างใกล้กันละกับกลุ่มแรงงานกึ่งฝีมือกลุ่มเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าแรงงานกลุ่มต่างๆเหล่านี้เขาอาจจะมีความต้องการที่จะให้ขยับค่าแรงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเพื่อรักษาแกปของค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็แรงงานกึ่งฝีมือเหล่านี้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อีกอีกอีกมุมหนึ่งในมิติอื่นๆที่เราต้องดูในเรื่องของค่าแรงนะคะก็คือไม่ใช่แค่ผลกระทบเชิงลบอย่างเดียวนะคะบางธุรกิจเองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบน้อยลงถ้าเกิดว่าเขาสามารถปรับขึ้นราคาสินค้าได้เต็มที่นะคะหรือว่าบางธุรกิจเองเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของกำลังซื้อที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็
อืม
ในเรื่องของภาครัฐเองเนี่ยเขาอาจจะมีนโยบายอื่นๆมาช่วย บรรเทาผลกระทบด้วยถ้าเกิดว่ามีเรื่องของลดหย่อนภาษีหรือลดภาระค่าใช้จ่ายพวกค่าไฟต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็คงต้องดูในรายละเอียดอีกทีในเรื่องของผลกระทบนะคะ
ค่ะ นั่นคือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำคงต้องดูนะคะว่าส่งผลในเชิงไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วก็นโยบายในการเยียวยาด้วยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่อาจจะได้รับผลดังกล่าวนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากค่าแรงแล้วประเด็นหนึ่งที่เราเห็นว่าที่รัฐบาลชุดใหม่นะคะ เน้นย้ำก็คือเรื่องของการทลายทุนผูกขาด หรือว่าการยกเลิกการผูกขาด
อืม
แล้วก็ไปส่งเสริมกลุ่มกลางๆก็คือ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะ เรามองว่าประเด็นเหล่านี้เองจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนในเชิงบวก หรือแม้แต่เชิงกระผลที่อาจจะกระทบกับภาคธุรกิจได้ค่ะ
ค่ะในเรื่องของไอ้นโยบายทลายทุนทุนทุนผูกขาดนะคะก็มีอยากจะขอยกขึ้นมาสองนโยบายนะคะที่เรามองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างมากก็คือเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้ากับในเรื่องของนโยนโยบายสุราก้าวหน้านะคะเอ่อก่อนอื่นเลยในเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้านะคะที่หลายๆคนค่อนข้างกังวลหุ้นโรงไฟฟ้าเองก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งในเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนอกจากนโยบายในเรื่องของการปรับลดค่าไฟแล้วเนี่ยเรื่องที่มีการพูดถึงค่อนข้างมากนะคะก็คือเป็นเรื่องของนโยบายที่ต้องการให้มีการทบทวนสัญญาการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนนะคะซึ่งในแง่ของผลกระทบต่อธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยเราคงต้องมาดูในรายละเอียดของนโยบายนะคะโดยในเบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าที่น่าจะ
อืม อืม
ได้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าพวก ไอ พี พี แล้วก็ เอส พี พี ที่มีโครงสร้างราคารับซื้อที่มีรายได้ในส่วนของค่าความพร้อมจ่ายนะคะถามว่าค่าความพร้อมจ่ายคืออะไรนะคะก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทาง อี แก ที เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าที่ประมูลได้ในการที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับส่งระบบไฟฟ้าเข้าระบบนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็จะต้องมีการจ่ายถึงแม้ว่าจะมีการเดินเครื่องหรือว่าไม่มีการเดินเครื่องในการผลิตไฟฟ้าก็ตามนะคะ ซึ่งในการที่จะประเมินผลกระทบในส่วนนี้เรามองว่าโรงไฟฟ้าที่เขามีการทำสัญญาไปแล้วเนี่ยภาครัฐเนี่ยคงไม่มีการจะยกเลิกสัญญานะคะแต่ว่าที่ได้ยินมาเนี่ยก็อาจจะมีการเจรจาในการแก้ไขสัญญานะอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ การขอเลื่อนการจ่ายค่าความพร้อมจ่ายแลกกับการ ขยายระยะเวลาสัญญานะคะซึ่งเรามองว่าในส่วนนี้ผลกระทบเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีรายได้หรือ margin ที่ปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าในส่วนของโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆนะคะอย่างเช่นพวกโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะคะซึ่งโรงไฟฟ้ากลุ่มนี้เรามองว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบก็ได้เพราะว่ากลุ่มนี้เขาอาจจะมีคือเนื่องจากเขามีโครงสร้างของราคารับซื้อไฟเนี่ยเป็นเป็นลักษณะที่เป็น Feed in Tariff ก็คือเอ่อโครงสร้างรับซื้อไฟคิดตามหน่วยผลิตนะคะ ส่วนอีกนโยบายหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของนโยบายสุราก้าวหน้านะคะตรงนี้เนี่ย เอ่อก็มีการพูดถึงค่อนข้างมากว่าอาจจะมีการนำมาใช้นะคะเรามองว่าในเรื่องของสุราก้าวหน้าเองเนี่ยนโยบายเนี่ยน่าจะเป็นการปลดล็อก เอ่อผู้ประกอบการรายย่อยให้สามารถเอ่อเข้ามาผลิตแล้วก็จำหน่ายสุราได้มากขึ้นนะคะซึ่งในตรงนี้เราก็มองในเชิงบวกกับผู้ประกอบการธุรกิจรายย่อยๆนะคะน่าจะทำให้เขาเอ่อสามารถที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจสุราได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยประโยชน์เนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็คงต้องมาดูในรายละเอียดด้วยนะคะว่าผู้ประกอบการรายย่อยเองเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อจำกัดในการที่จะเข้ามาในการดำเนินธุรกิจนะคะอย่างทั้งในเรื่องของเงินลงทุนหรือว่าในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ที่อาจจะมีข้อจำกัดด้วยนะคะแต่ว่าในทางกลับกันนะคะในส่วนของผู้ประกอบการรายใหญ่เองเนี่ยเราก็มองว่าผลกระทบเนี่ยคงไม่ได้มากนะคะเนื่องมาจากว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทั้งแบรนด์ของเขาเองก็ติดตลาดแล้วก็มีเครือข่ายที่ในการจำหน่ายที่เข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า ผู้ประกอบการรายใหญ่เองเนี่ยคงอาจจะไม่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆในเรื่องของนโยบายที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี เนี่ยเรามองว่าอันนี้น่าจะ ได้ประโยชน์มากกว่านะคะทั้งในเรื่องของนโยบายหวยใบเสร็จนะคะก็อาจจะช่วยให้
อืม อืม
ผู้ประกอบการค้าปลีกรายย่อยนะคะได้รับประโยชน์นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของ Impact โดยรวมก็คงต้องมาดูในรายละเอียดของนโยบายด้วยนะคะเพราะว่ามันก็ยังมีความไม่ชัดเจนของในการทำนโยบายแล้วก็ในเรื่องของข้อจำกัดต่างๆในการดำเนินนโยบายก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากค่ะ
ครับคุณปราณิดาครับนอกเหนือไปจากนโยบายที่ว่าถึงนี้แล้วนะครับค่าแรงขั้นต่ำก็ดีนะครับเรื่องของการล้างทุนผูกขาดในสอง sector หลักมีนโยบายอื่นๆอะไรบ้างไหมครับว่าที่เราควรที่จะต้อง consider เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจในกลุ่มบางกลุ่มบาง sector นะครับ
ค่ะก็มีนโยบายที่อยากจะไฮไลท์นะคะที่มีการพูดถึงค่อนข้างมากก็คือเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
เราก็มองว่าวาระเร่งด่วนที่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยน่าจะมีการต้องการแก้ไขก่อนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมาย Net Zero ของประเทศนะคะซึ่งเรามองว่า ในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวกับในเรื่องของการรายงานการปลดปล่อยมลพิษเนี่ยน่าจะถูกผลักดันออกมานะคะจากที่เราได้ยินในนโยบายของพรรคที่เขาออกมาออกมาพูดค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งในส่วนนี้เรามองว่า Impact กับธุรกิจเองเนี่ยภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยก็คงจะมีต้นทุนในการที่จะต้องรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะต้องมีการปรับตัวในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ให้ได้ ตามเป้าหมายที่เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสัดส่วนค่อนข้างสูงนะคะทั้งในส่วนของภาคอุตสาหกรรมบางอย่างหรือว่าธุรกิจก่อสร้างธุรกิจพลังงานเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็ปรับตัวให้เร็วขึ้นนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเองเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวกันไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่า ในส่วนของอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่น่าจะต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะคะก็คือยังเป็นส่วนของธุรกิจขนส่งนะคะส่วนนี้เราก็จะเห็นว่าเขาอาจจะต้องมีการเร่งลงทุนในการปรับเปลี่ยนเป็นรถ อี วี นะคะให้ให้เร็วขึ้นแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นธุรกิจเกษตรนะคะที่มีการพึ่งพาวัตถุดิบที่มีการเผาสูงนะคะอย่างเช่นน้ำตาลนะคะมีการเผาอ้อยหรือว่ากลุ่มอาหารสัตว์ที่มีการพึ่งพิงพวกวัตถุดิบข้าวโพดนะคะที่ที่ก็มีการเผาสูงด้วยเหมือนกันนะคะมีการพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจต่างๆเหล่านี้ก็มีแนวโน้มที่จะต้องจับตามองถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่มีแนวโน้มที่จะเข้มงวดขึ้นในอนาคตนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในส่วนของภาคเกษตรเองเนี่ยเราก็มองว่าจากการ เอ็ม โอ ยู ที่เขาประกาศออกมาชัดว่าเขาจะผลักดันเรื่องของภาคเกษตรทั้งในเรื่องของลดต้นทุนการเกษตรหรือส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ ก็น่าจะช่วยให้ภาคเกษตรเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวได้ดีในในอนาคตค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ ทีนี้มีคุณผู้ชมถามมานะคะ คุณปริดาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสุราก้าวหน้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะส่งผลให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมราคาสุราจะแพงขึ้นหรือเปล่า
อืม
เรามองยังไงกับประเด็นนี้คะ
คือจริงๆมองว่าในส่วนของสุราเนี่ยคิดว่าไม่ได้น่าจะถึงกับทำให้แพงขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เอ่อมีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะคะก็น่าจะทำให้ยิ่งตลาดเนี่ยมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของราคาแน่นอนในเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงเนี่ยก็จะต้องมีการแข่งขันทั้งในเรื่องของราคาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเอ่อลักษณะที่เป็นเอ่อคราฟต์เบียร์ใหม่ๆหรือสุราอะไรที่น่าสนใจเข้ามาในตลาดมากกว่าตรงนี้เรามองในเรื่องของราคาเนี่ยคงไม่น่าจะกระทบอะค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณปราณิดา ศยามานนท์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่าย Industry Analysis ของทาง SCB EIC นะคะ ดังนั้นถ้าไปดูทีละประเด็นนะคะ แรงขั้นต่ำนะคะ ทาง SCB EIC บอกว่าผลกระทบเนี่ยต่างกันแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเป็นกลุ่มที่พึ่งพาแรงงานต่อต้นทุนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวหรือเปล่า กำลังขาดแคลนหรือไม่นะคะ ถ้าสามกลุ่มนี้เองอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น แต่ว่าก็มีบางกลุ่มอาจจะได้รับประโยชน์จากการขยับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเช่นกัน ส่วนเรื่องของทลายทุนผูกขาดนะคะ โรงไฟฟ้ากับสุราก้าวหน้าเนี่ยก็อาจจะมีผู้ได้รับผลกระทบต่างกันนะคะ โรงไฟฟ้าจะเป็นกลุ่ม ไอ พี พี เอส พี พี สุราก้าวหน้าก็อาจจะมีผลบวกกับธุรกิจรายย่อยรายใหญ่ก็อาจจะกระทบไม่มากนักด้วยซ้ำนะคะส่วน เอส เอ็ม อี ที่มีการสนับสนุนคงต้องรอความชัดเจนในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าที่อยากฝากไว้ก็คือนโยบายสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่า Net Zero ที่ผู้ประกอบการคงต้องปรับตัวกันพอสมควรละค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ